อ่านโจทย์กันก่อนเนาะ ครูคิดจะซื้อลูกบอลให้ห้องพละครับผม เฮ้ยโจทย์นี้พูดงี้ก็ผิดแล้วครูจะซื้อลูกบอลได้ไงต้องเบิกงบโรงเรียนดิ <laughs> บางโรงเรียนไม่มีใช่ไหม <laughs> ต้องซื้อเอง อ่ะเมื่อคำนวณเงินแล้วพบว่า ซื้อฟุตบอล8ลูก บาสเกตบอล5ลูกเป็นเงินเท่านี้ 2,955 บาท ถ้าซื้อฟุตบอล5ลูก บาสเกตบอล8ลูกจะเป็นเงิน 2,817 บาท แล้วฟุตบอลกับบาสเกตบอลราคาต่างกันเท่าไหร่ อ๋อโจทย์จำนวนจริงนี่นะ ก็คือ สมการธรรมดาถูกป่ะ นะอันนี้ทำเป็นไหม เป็นอยู่แล้วถูกป่ะ ให้ F ก็ได้อะแทนฟุตบอล แล้วก็บาสเกตบอลตัว B แล้วกัน แทนลูกบาส โอเคไหม ให้ F แทนลูกบอล ตัว B แทนลูกบาสนะฮะ สมการที่1คืออะไรครับก็อ่านโจทย์แล้วก็ตอบเลย ฟุตบอล8ลูกใช่ป่ะ ก็ 8F บวกกับ บาสเกตบอล5ลูกก็ 5B เป็นเงินเท่าไหร่ฮะ นี่สมการที่1โอเคไหม ช่วยหน่อยสมการที่2ครับ
ก็เป็น5B เอ้ย 5B อะไร 5F สิ
ถูกปะ เป็นเงินเท่าไหร่
2817
จบแล้วฮะ จบแล้วฮะ โอเคไหม อ่ะคิดไงต่อ เวลาแก้ระบบสมการคิดยังไงต่อ คิดไงต่อ
ต้องเลือกว่าจะเอาอะไร
กำจัดทิ้งไปตัวหนึ่งครับบอก อ่ะอยากจะกำจัดใครครับ ยากพอกันอ่ะก็เลือกเอา
ก็เอา1 ลบ 2ก่อนแล้วกัน
เอาลบเลยเหรอเอา1 ลบ 2เลยเหรอ
ไม่รู้
เอาก็ได้เหมือนกันเอามา1 ลบ 2จะได้เลขน้อยลงเนาะมา1 ลบ 2ก็เหลือ 3f ลบ 3b เท่ากับ เฮ้ยอันนี้เจ๋งอ่ะ1ลบ2เจ๋งอ่ะ เท่ากับเท่าไหร่ฮะ2955ลบ2817ลบกันไม่ได้ยิ้มมา1ใช่ป่ะนี่เหลือ4นี่เหลือ8 4ลบ1เหลือ3 138นะครับ เฮ้ยวิธีนี้ดีอ่ะ ง่ายด้วยอ่ะไม่ต้องแก้สมการเลยเอา1ลบ2อือฮึแล้วไงต่อ
อืม
อ่ะแล้วไงต่อ
ตอนนี้ก็มาลองทำกัน
เอา3หารตลอดโอเคไหม
อืม
ก็จะได้ f ลบ b หาร3 3 4 12 3 5 15 3 6 18
เรียนดีได้สิ หก
ใช่ตอบแล้ว จบ แล้ว เพราะโจทย์ถามอะไรรู้เปล่า
ภาษาต่อไป
ใช่โจทย์ถามผลต่างนี่ไง46ผลต่าง แล้วฟุตบอลแพงกว่าด้วยนะ คือ46 บาท ไม่ต้องแก้สมการใช่ไหมไม่ต้องไปทำให้สัมประสิทธิ์เท่ากัน จับลบเฉยเลย อันนี้คือฟลุกหรือว่าคิดได้
ปุ๊บ
เอาฟลุกโอเค งั้นต่อไปเวลาทำโจทย์อย่างนี้อาจจะใช้วิธีนี้ด้วยก็ได้นะคือจับลบกันเฉยเลยง่ายเลยอ่ะใช่ปะล่ะ ทีแรกพี่ยังนึกไม่ออกเลยว่าเอาวิธีนี้ก็ได้ฮะ พี่ยังจะพยายามว่าจะเอามาคูณอยู่เลย จะไปทำสัมประสิทธิ์ให้เท่าอ่ะ ใช่ป่ะที่พี่บอกน้องว่าเฮ้ยวิธีไหนก็ยากเท่ากันแต่น้องเสนอใหม่จับลบเฉยเลยพี่ <laughs> ดี บังเอิญนะบังเอิญโจทย์ข้อนี้ได้พอดีนะครับ แต่วิธีนี้เป็นวิธีที่ดี
บังเอิ